สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็ในคลิปนี้ค่ะ แอดก็มีแนวทางเลขเด็ดสำนักดัง มาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้รับชมกันเช่นเคยเลย ไม่ว่าจะเป็นชุดผลงานของหมาน้อยคอยรักนะคะ ชุดสรุปบนล่างของอาจารย์พีค่ะ @ปรีชา ส่วนแนวทางเลขดับก็จะมีดับบนอาประทานโทษค่ะ ชุดดับนินจาของ @โซยุนะคะ แล้วก็มีดับของ @โซยุด้วยค่ะ ดับโกสัมพี แล้วก็ยังมีสำนักอื่นๆเพิ่มเติมอีกมากมายเลย เดี๋ยวเราไปรับชมกันนะคะว่าจะมีสำนักอะไรเพิ่มเติมกันอีกบ้าง ก่อนอื่นค่ะ ทั้งช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ เรามาดูชุดสรุปบนล่างของอาจารย์พีกันก่อนเลยนะคะ ผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขาอันนี้ที่ให้มาก็พลาดไปหลุดไปนะคะ จริงๆระบุพิกัดมาเป็นข้อมูลชุดบนให้หกหนึ่งแต่ไปออกข้อมูลชุดล่าง อันนี้ก็พลาดไปหลุดไปเนาะ ส่วนแนวทางงวดนี้ข้อมูลชุดบน ตัวเจาะของเขาจะให้หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สองแปด แล้วก็สองเก้า ส่วนข้อมูลตัวเจาะเลขล่างจะให้ ห้าเจ็ด ห้าเก้า ห้าศูนย์ แล้วก็แปดเจ็ด ใครชื่นชอบก็แคปเก็บไว้เป็นข้อมูลและแนวทางได้เนาะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของหมาน้อยคอยรักกันเลยค่ะ ผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขาอันนี้ที่ให้มาข้อมูลชุดบน ก็เข้าไปอยู่เนาะสำหรับ สามสี่สี่สาม เนาะสำหรับข้อมูลชุดสองตัวนะคะ สลากออก แปดสี่สาม ส่วนข้อมูลชุดล่างให้มาก็พลาดไปหลุดไปค่ะ สลากออก หกหนึ่ง ส่วนแนวทางงวดนี้ข้อมูลชุดบน สามตัวของเขาก็จะให้ เจ็ดแปดสาม เจ็ดแปดสี่ เจ็ดเก้าสาม เจ็ดเก้าสี่ ข้อมูลชุดสองตัวพิกัดบนจะมี แปดสาม เก้าสาม แปดสี่ เก้าสี่ ส่วนข้อมูลชุดล่างนะคะ ตัวเจาะจะให้ ศูนย์สอง หนึ่งสอง ศูนย์หนึ่ง หนึ่งหนึ่ง ตัวชอบของเขาก็คือ หนึ่งสอง นะคะ ช่วงนี้ผลงานของเขาให้มาก็เข้าดีเดินดีเนาะ ตัวเลขก็ไม่เยอะค่ะ ใครชื่นชอบก็แคปเก็บเป็นข้อมูลและแนวทางได้เลย แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นของ @ปรีชา แนวทางงวดนี้เลขเด่นของเขาให้เลขห้า เจาะข้อมูลชุดสามตัวจะให้ เก้าห้าสอง ห้าเก้าแปด หนึ่งห้าสอง หนึ่งสองเก้า เก้าห้าหนึ่ง แล้วก็ เก้าสองแปด เจาะข้อมูลชุดสองตัวจะมี ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าแปด เก้าหนึ่ง เก้าแปด สองเก้า แปดสอง ห้าศูนย์ แล้วก็ สองหนึ่ง แอดก็ขอบคุณของ @ปรีชาด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของเทพบรรลือสูตรขั้นเทพกันเลยค่ะ เป็นชุดเด่นล่างของเขา แนวทางงวดที่แล้วอันนี้ให้มาก็พลาดไปหลุดไปนะคะ สลากออก หกหนึ่ง เนาะ ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ ข้อมูลชุดล่างนะคะ ของเทพบรรลือสูตรขั้นเทพ เลขเด่นค่ะ ให้มาสามตัวจะมีเลขศูนย์ เลขหนึ่ง แล้วก็เลขเก้า ตัวเจาะก็จะมี ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์แปด หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งแปด เก้าสี่ เก้าห้า เก้าแปด ศูนย์หนึ่ง ศูนย์เก้า แล้วก็ หนึ่งเก้า ข้อมูลชุดอื่นแอดยังไม่เจอ เดี๋ยวถ้าเจอจะนำมาแบ่งปันให้เพิ่มเติมทีหลัง แอดก็ขอบคุณของเทพบรรลือสูตรขั้นเทพด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นชุดแต้มล่างของแอดแสงเดือน แนวทางงวดที่แล้วอันนี้ให้มานะคะ แต้มเจ็ดก็เข้าไปเนาะ สลากออก หกหนึ่ง ค่ะ รวมกันได้แต้มเจ็ด ส่วนแนวทางงวดนี้แต้มล่างของแอดแสงเดือนจะให้แต้มแปด แต้มเก้า แต้มหนึ่ง แล้วก็แต้มสาม ใครชื่นชอบของแอดแสงเดือนอยู่ก็แคปเก็บไว้เป็นข้อมูลได้เลย แอดก็ขอบคุณของแอดแสงเดือนด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ เรามาดูชุดแนวทางเลขดับกันบ้าง ถ้า เอฟ ซี ท่านใดไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้เลยเนาะ ชุดข้อมูลที่เหลือจะเป็นแนวทางเลขดับนะคะ แล้วก็ทางกองสลากไม่มีเลขดับ อันนี้เป็นเพียงแค่อาจารย์คิดคำนวณความไม่น่าจะมาของตัวเลข ข้อมูลชุดแรกก็จะเป็นชุดดับของโกสัมพีค่ะ แนวทางงวดที่แล้วชุดดับบนให้เลขเก้ามา สลากออกแปดสี่สามก็ถือว่าผ่าน ส่วนดับล่างแนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลขเก้ามา สลากออกหกหนึ่งก็ถือว่าผ่านเช่นเดียวกัน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับบนทุกหลักของโกสัมพีให้เลขแปด ส่วนดับล่างทุกหลักของโกสัมพีให้เลขหก ใครชื่นชอบของโกสัมพีแอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้ว ขอบคุณของโกสัมพีด้วยนะคะ ต่อมาจะเป็นดับล่างทุกหลักของ @NAN แนวทางงวดที่แล้วให้เลขสองมา สลากออกหกหนึ่งก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับล่างทุกหลักของ @NAN ให้เลขสี่ ผลงานสถิติย้อนหลังก็มีหลุดไปหนึ่งงวดนะคะ ที่เหลือก็ผ่านมากกว่าหลุดเนาะ แอดก็ขอบคุณของ @NAN ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นชุดดับสิบหน่วยบนของแอดมุก ผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขาอันนี้ให้มานะคะ ก็ถือว่าผ่านเนาะสิบหน่วยบนสลากออกเป็นเลขสี่สาม ส่วนแนวทางงวดนี้ดับสิบหน่วยบนของแอดมุกนะคะ จะให้ สองสาม สามสอง ศูนย์สาม สามศูนย์ หกเก้า เก้าหก สองเก้า เก้าสอง หกแปด แปดหก สามสี่ สี่สาม ก็ใครชื่นชอบก็แคปเก็บเป็นแนวทางลดต้นทุนได้ แอดก็ขอบคุณของแอดมุกด้วยนะคะ ชุดต่อมาค่ะ จะเป็นชุดดับนินจาของแอดโซยุ ผลงานแนวทางงวดที่แล้วนะคะ อันนี้ที่ให้มา ข้อมูลชุดบนให้มาก็ถือว่าผ่านเนาะ สลากออก สี่สาม นะคะ แต่เขาให้ สามสี่ ของเขาจะเป็นดับตรงๆเนาะ ตัวกลับไม่เกี่ยว ส่วนชุดดับล่างให้มา อันนี้ก็ถือว่าผ่านเช่นเดียวกัน สลากออก หกหนึ่ง ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ ข้อมูลชุดดับบนนะคะ ตัวเจาะของเขาจะให้ หนึ่งสี่ หนึ่งหก หกหนึ่ง ศูนย์หนึ่ง ห้าสอง สองห้า แปดห้า แปดเก้า สองเจ็ด เจ็ดสอง สามศูนย์ สามสี่ ศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์ สี่สาม ห้าหก เก้าแปด แล้วก็หกเก้า ส่วนตัวเจาะข้อมูลชุดดับล่างก็จะให้ สองเก้า เก้าสอง แปดห้า สามแปด เจ็ดสี่ สี่เจ็ด หนึ่งศูนย์ ศูนย์หนึ่ง หนึ่งสาม หกหนึ่ง แปดสาม หกสาม เก้าหก ห้าหก หนึ่งแปด สี่หนึ่ง ห้าสอง สามศูนย์ แล้วก็ ศูนย์เจ็ด นะคะ ชุดนี้ของเขาจะเป็นดับตรงๆค่ะ ตัวกลับไม่เกี่ยว ส่วนต่อมาจะเป็นดับของโซยุ แนวทางงวดที่แล้วชุดดับบนให้มานะคะ ก็ไม่ผ่านนะคะ สลากออก สี่สาม ส่วนข้อมูลชุดดับล่างให้มาก็ถือว่าผ่าน สลากออก หกหนึ่ง ส่วนแนวทางงวดนี้ตัวเจาะดับบนของดับโซยุค่ะ จะให้ สี่สาม สามหนึ่ง ศูนย์เก้า หนึ่งศูนย์ หกห้า สองเก้า สามสอง ห้าห้า ห้าสี่ ศูนย์ห้า แปดหนึ่ง เก้าสาม หกเจ็ด เจ็ดเก้า สองหนึ่ง แปดเจ็ด เก้าแปด หนึ่งเจ็ด แล้วก็เจ็ดหก ส่วนเจาะดับล่างนะคะ จะให้ ห้าเจ็ด สองห้า แปดศูนย์ ห้าสอง หนึ่งสาม สามห้า หนึ่งหก หกหนึ่ง เจ็ดศูนย์ ศูนย์เจ็ด สามสี่ สี่สาม ศูนย์สอง สองสี่ หกแปด เจ็ดเก้า แปดเก้า เก้าแปด แล้วก็สี่หก ก็ของเขาจะเป็นดับตรงๆเช่นเดียวกันตัว อาตัวกลับไม่เกี่ยวเนาะ แอดก็ขอบคุณของแอดโซยุด้วยค่ะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลชุดนี้ที่แอดนำมาแบ่งปันให้ ต้องการข้อมูลสำนักไหนเพิ่มเติมก็เมนพูดคุยไว้ใต้คลิปได้ เดี๋ยวถ้าแอดเจอจะนำมาแบ่งปันให้ ส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ